โอเค เราจะ ทำการ กระเพาะหมูอบโอ่งกับคอหมูใช่ไหมพี่
อันนี้คอ
นี่คอหมู
นี่คอ
อาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ประมาณเกือบ
เปิดไฟสิ
ทุ่มครึ่งแล้วครับ ทีนี้วางเราจะวางเอา
โอ้คอเลยนี่คอเลยนี่คอเลยติด
ลวดแขวนตามปากโอ่ง คือทีเดียวถ้าเราย่างไฟมันก็จะลุกเพราะว่ามันมีมันด้วย แต่นี้เราจะอบด้วย โอ่งที่เจาะตูดมาแล้วนะครับ เจาะตูดมาแล้วเพื่อนเอามาให้ เพราะว่าพี่เจ้ยเขาจะเป็นคนที่กินของดิบมาก เพื่อนก็เลยฝากโอ่งมาให้ ไอ้หนุ่มแย้มันฝากโอ่งมาให้ อันนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งไอ้ตอนเอาออกก่อนมันยาวไปไม่ต้องใส่ไว้ก่อน
หาวิธี
มันต้องปิดฝาให้แน่นไงออกก่อน ประมาณนั้น
ยาว
อย่าไปอ่ะพี่มันฝาปิดเลย ปิดฝาเลย เนี่ยคนซื้อมา คนซื้อคนหมักกำลังล้างจานอยู่ โอเคจัดไป